ต่อมานะไอ้เรื่องปีติโสมนัสไม่ต้องพูดถึงทำหนเดียวก็มีกำลัง นะครับเพราะใจมันมีศรัทธามาก นี่อย่าไปปนกับอีกในที่กล่าวแล้วนะ ว่าปีติโสมนัสที่เกิดนะไม่ใช่เป็นการ ต่อมาเลยนะอย่างนั้นเขาเรียกว่าเอานัยยะสองอย่างมาปนกัน นะครับ นะ อันนี้คราวเดียวนั่นแหละแต่ว่าศรัทธาเป็นคนที่มากโดยศรัทธามาตั้งแต่ครั้งไหนๆมาก่อนหน้านั้น ให้แล้วก็ยังศรัทธาปลื้มปีติใน ไอ้ที่ตัวเองทำ เหมือนอย่างพระเจ้าทุตตคามินีอภัยให้ ถวายบิณฑบาตแก่พระคุณเจ้าในป่าลึกซึ่งไม่คิดว่าจะมีพระอาศัยอยู่ให้แล้วก็แม้มีปีติโสมนัสระลึกถึงอยู่บ่อยๆ กรรมนั้นมีกำลังก่อนหน้านั้นท่านก็ให้อยู่เป็นประจำชอบ นะถวายบิณฑบาตแก่พระภิกษุสงฆ์ นะครับอันนี้เลิกพูดถึงการเพราะว่ามัน ไม่อาจจะแบ่งขั้นตอนเกี่ยวกับการได้ชัดเจนนะครับ อย่างนี้ก็ชื่อว่าอุกกัฏฐะอีกอย่างหนึ่งชื่อว่าอุกกัฏฐะเพราะมีความวิเศษโดยการได้ความเสพคุ้นเป็นไปในภายหลัง คือชนสั่งสมอยู่บ่อยๆทำอยู่เป็นประจำจนได้ความเสพคุ้นในภายหลัง ความว่าเป็นกรรมที่ชนทำอยู่เป็นปกติติดต่อกันไปราวกับเป็นประเพณี นี่ก็ทำนองเดียวกันคือแยกขั้นตอนลำบากนะทำหนเดียวนะ แล้วก็ต่อมาก็ทำอีกทำจนเสพคุ้นนะเพราะฉะนั้นไอ้ที่ทำก่อนๆก็มีกำลังนะครับ ขยะ ท่านบอกว่าเป็นไปราวกับว่าเป็นประเพณีเหมือนอย่างศีลที่สมาทานประจำฉะนั้นเหมือนอย่างเราใส่บาตร พระทุกเช้าทุกเช้าเป็นประจำนั่นแหละ หลังๆแม้ไม่มีปีติโสมนัสเกิดขึ้นเพราะว่าชินแต่ถึงยังไง เพราะเหตุที่ทำอยู่เป็นประจำก็มีกำลังเป็นอุกฤษได้นะครับ เทียบเหมือนอย่างศีลที่สมาทานประจำนะ เห็นไหมครับ ไม่มีหลักปีติโสมนัสว่าโอ้ยเรารักษาศีลได้เรารักษาศีล ดีอยู่เสมออะไรอย่างนี้ไม่มีมันก็ชินรักษาไปได้เรื่อยๆนะครับ ท่านพูดเฉพาะทานแต่ทีนี้บุญกิริยามันเยอะนะครับ นะก็แสดงว่ายกมาเป็นเพียงตัวอย่างทีนี้ศีลนะครับ ศีลนะถ้าเกี่ยวกับการสามมันเป็นยังไง พอจะตอบได้ไหม การก่อน ทำการกำลังทำการหลังทำมันเป็นยังไงเกี่ยวกับศีล นะ เราไม่ค่อยนึกกันนะครับพอศีลละยุ่งนะ แต่ก่อนทำก็หมายความว่าตอนหน้าก่อน หน้านั้นอีกทีไม่มีศีลและก็เกิดมามีศีล นะ และต่อมา กำลังทำเกี่ยวกับศีลมันเป็นยังไงก็ไม่ทราบไปทำอะไร นะ <laughs> และก่อนทำที่ว่ามีศีล นะก่อนทำเกี่ยวกับศีลนะ และมันต่างอะไรกับกำลังทำเกี่ยวกับศีล <laughs> ยุ่งนะคิดไม่ออก <laughs> นะ คนมีศีลนะครับ ศีลกับคนมีศีลเหมือนกันไหม นะ ศีล เป็นปรมัตถ์เป็นสัจจะเป็นของจริง นะครับแต่ว่าคนมีศีลเป็นเพียงสมมุติเป็นเพียงบัญญัติเป็นเพียงโวหารเพราะสัตว์บุคคลไม่มีนะครับ หรือจะพูด ถึงคำพูดโดยการคำว่าศีลนะครับก็เรียกว่าวิชมานบัญญัติ นะบัญญัติถึงสิ่งที่มีจริง นะครับคือต้องมีตัวจริงก่อนนะแล้วบัญญัติตามมาว่าตัวจริงนี้เรียกว่าศีล เขาเรียกว่าวิชมานบัญญัติ แต่ถ้าคนมีศีลไปพูดถึงคนไม่ได้พูดถึงศีล นะ อย่างนี้เขาเรียกว่าวิชมาเนนะอวิชมานบัญญัติ บัญญัติถึงสิ่งไม่มีจริงด้วยสิ่งที่มีจริง นะครับ คือคนไม่มีจริง แต่ว่าศีลที่คนก็มีนะมันมีจริง เรียกว่าบัญญัติสิ่งไม่มีจริงด้วยสิ่งที่มีจริง นางวิสาขาผู้มีศรัทธา ก็เหมือนกันนะครับ นะเป็นวิชมาเนนะอวิชมานบัญญัติบัญญัติถึงสิ่งไม่มีจริงด้วยสิ่งที่มีจริงคือนางวิสาขาไม่มีจริง แต่ว่าศรัทธามีจริง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องแยกคนกับศีลนะครับ <coughs> พูดถึงตัวจริงกันนะครับคนไม่มีแต่ว่าศีลน่ะมีนะ <coughs> ทีนี้พอพูดถึงคนมีศีลนะครับ ก็ได้แก่คนที่รักษาศีลได้อยู่เป็นประจำ นะ แต่ว่าองค์คือศีลนั้นเวลานั้นแม้ยังไม่เกิดขึ้นก็ชื่อว่าเป็นคนมีศีล นะองค์คือศีลเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ก็เมื่อคราวที่มีเรื่องมีราวที่อาจจะประพฤติละเมิดศีลได้แต่เขาไม่ยอมละเมิดคราวนั้นเรียกว่าศีลเกิดขึ้นไม่เกี่ยวกับคนเลย นะครับ วิรติความงดเว้นนะ เจตนาเป็นศีลก็ต่อเมื่อ ถึงคราววิรติเกิดเท่านั้นเจตนานั้นจึงนับว่าเป็นศีล นะครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆก็เป็นศีลก็มาตั้งแต่ต้นบางคนเข้าใจผิด รับศีลมาจากพระท่านว่านะทีละข้อ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินะ ว่าตาม นะ ครบห้าข้อก็อิ่มอกอิ่มใจว่าเป็นคนมีศีลไอตอนรับมาทีละข้อแปลก็ยังไม่ออกเลย <laughs> ไม่รู้แปลว่าอะไรแต่ว่ามีศีลละว่างั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นคนมีศีลยัง นะครับ ต่อเมื่อมีเรื่องมีราวที่อาจจะประพฤติละเมิดศีลเกิดขึ้นแล้วตนเองไม่ยอมประพฤติอย่างนั้น ต้องมีความคิดด้วยนะว่าอย่างนั้นไม่ดีเป็นกรรมไม่ควรทำ นะเรารักษาศีลแล้วไม่ควรทำต้องมีอย่างนี้ในใจด้วยนะหิริโอตตัปปะเกิดขึ้นว่างั้นเถอะ นะตั้งขึ้นและห้ามไม่ให้ทำ นะ และประพฤติได้อยู่อย่างนี้อยู่เรื่อยก็เรียกว่าเป็นคนมีศีลนะครับ มีศีลนะ <coughs> เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับการสามของศีลเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ ก่อนหน้าแต่ความงดเว้นได้เรียกว่าก่อน นะครับ กำลังงดเว้นนั่นกำลัง ทำ นะงดเว้นได้ จริงๆนะภายหลัง นะ <coughs> ระลึกด้วยจิตปีติโสมนัสว่ากรรมไม่สมควรเห็นปานนั้นเรางดเว้นได้ นี่การสามอย่างนี้ นะครับ <coughs> เป็นคราวคราวกันไป นะ ยังมีอีกนะครับไม่แน่ว่าจะเป็นอย่างนี้ ได้อยู่เสมอนะครับโดยเฉพาะเงินทองก็มาจ้างนะให้ไปให้การเท็จในศาลอย่างนี้นะครับ <coughs> แม่ทีแรกก็ว่า คนอย่างเราเงินซื้อไม่ได้นะครับ แต่ในใจมันตามมาว่าถ้าไม่มากพอ นะครับเพราะฉะนั้นก็มาจ้าง 50,000 ไม่เอาแต่ก็เพิ่มให้เป็นแสนเป็น 200,000 นะไม่แน่ นะครับ เอาแน่ไม่ได้อีกแต่ถ้าหากว่างดเว้นได้อีกนะกำลังปฏิเสธไม่ต้องการนั่นกำลังกระทำนะครับ ไอ้ความตั้งใจที่มีมาก่อนก็เป็นก่อนทำไป ระลึกตามระลึกด้วยปีติโสมนัสว่าเราไม่ทำกรรมชั่วในคราวนั้น นะก็เป็นหลังกระทำไปก็เป็นทีทีไปนะครับบางคนสงเคราะห์ไม่ได้ เพราะเข้าใจว่าศีลเนี่ยมันมีไปตลอด จับตั้งแต่รับมาจากพระเป็นคนมีศีลไปตลอดไม่ใช่ ต้องว่ากันเป็นคราวๆเฉพาะที่งดเว้นได้ในคราวนั้น นะครับ คำว่าให้ปฏิสนธิที่เป็นติเหตุกะแล้วก็ผลิตวิบาก16อย่างในประวัติการ คือว่า เป็นติเหตุกะมีเหตุสามแล้วก็อย่างอุกฤษนะ <coughs> ดวง ที่ให้ปฏิสนธินะครับ ก็คือดวงใดดวงหนึ่งที่เป็นติเหตุกะนั่นแหละ นะ เสร็จแล้วในประวัติการก็ยังตามให้ผลให้วิบากอีก ครบทั้ง16เลยนะ ครบทั้ง16นะ นักเรียนอภิธรรมเพราะเรียน ไม่มุ่งถึงความเข้าใจคิดแต่จะจำเป็นสำคัญพอถามว่า ไอ้ตัวกุศลมันมี8และวิบากมันมี16ฮะทำไมไม่เท่ากัน แค่นี้ตอบไม่ได้ นะครับ มันพิลึกไม่ได้ นะ อกุศลมี12นะแต่ว่าภูมิที่ไปเพราะอกุศลมี4เท่านั้น เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้น สงเคราะห์ไม่ได้อีกนะครับ ไอ้การที่ท่านจัดจำนวนเอาไว้มันไม่ได้เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับภูมิที่ไปเลยนะ ไม่ได้เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับภูมิที่ไปพูดง่ายๆว่าอกุศลดวงใดดวงหนึ่งใน11ดวงอะ เจตนาดวงใดดวงหนึ่งใน11ดวงที่ให้ปฏิสนธิได้นะครับ นะสามารถไปอบายได้ทั้งสี่นั่นแหละมันเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ เจตนาในกุศล8ดวงดวงใดดวงหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ นะถ้านับได้ว่าอุกฤษนะครับก็จะให้วิบากมาก บังเอิญดวงใดดวงหนึ่งที่ว่านี้มันเกิดเป็นติเหตุกะมี3เหตุ แล้วอุกฤษด้วยข้อกำหนดดังกล่าวแล้วด้วย นะดูเจตนาในจิตดวงเดียวนี้ให้วิบากได้ตั้ง16นะครับทำเล่นไป นะ นั่นก็คือให้วิบากปฏิสนธิเร็วนะครับยังตามให้วิบากในประวัติการได้16พูดง่ายๆว่าเจตนาอันเดียวนะบันดาลวิบากได้16นะเป็นอย่างนี้นะครับ นะเพราะฉะนั้นนะเพราะความที่เป็นติเหตุกะด้วยเป็นอุกตะด้วยจึงมีกำลังมากสามารถให้วิบากปฏิสนธิดวงใดดวงหนึ่ง ในบรรดาสี่ดวงที่มีเหตุสามเสมอกับตน นะในปฏิสนธิการทำให้เป็นคน ที่เขาเรียกว่าติเหตุกะบุคคลเฉลียวฉลาดมาตั้งแต่เกิดเรียนรู้อะไรได้ฉับพลันโดยเฉพาะธรรมเทศนาของบัณฑิตที่ลึกซึ้งประกอบชอบด้วยเหตุผล ก็สามารถเรียนรู้ ได้นะ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็เป็นอันว่าท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ที่นี่เป็นติเหตุกะบุคคลกันทั้งนั้น นะครับ สังเกตได้ว่าไม่ค่อยจะมีคำถามแสดงว่าพูดไปเท่าไหร่รับได้หมดเข้าใจหมดเลย นะ และยังตามผลิตวิบากได้ทั้ง16ดวงนั่นแหละในประวัติการ นะเป็นธรรมดาว่าให้ปฏิสนธิแล้วในประวัติการก็ให้วิบากอีกโดยความเป็นภวังค์ นะ แล้วก็พวกปลีกย่อย เห็นได้ยินเป็นต้นรวมแล้ว16นะครับ เนี่ยก็บอกไว้เหมือนกันโดยเกี่ยวกับเป็นเพราะว่าภวังค์เป็นองค์แห่งภพเป็นต้นนะ ก็ในคำว่าให้ปฏิสนธินี้ บัณฑิตพึงเห็นว่าให้ปฏิสนธิเพียงคราวเดียวเท่านั้นเพราะว่าเจตนากรรมในจิตขณะเดียว หาสามารถผลิตวิบากปฏิสนธิได้หลายภพหลายชาติใหม่ นะ นี่ต้องฟังไว้นะครับ เมื่อได้ผลิตวิบากปฏิสนธิคราวหนึ่งแล้วก็หมดอุตสาหะไปไม่ให้ปฏิสนธิอะไรอะไรซ้ำอีกนะ <coughs> ก็คำที่ท่านกล่าวว่ากรรมนั้นย่อมทำให้เขาเล่นไปท่องเที่ยวไปในสุคติภูมิหลายร้อยหลายพันชาติดังนี้เป็นต้นนั้น พึงทราบว่าคำว่ากรรมนั้นๆท่านไม่ได้หมายเอาเจตนากรรมในจิตขณะเดียวแต่ว่าหมายเอาเจตนากรรมที่เป็นไปติดต่อกันหลายขณะจิตนี่มันดังนี้ต่างหากเล่า ท่านทั้งหลายจะเห็นว่ามีคำพูดว่าทำกรรมคราวเดียวท่านนะไป นะตกนรก ขึ้นจากนรกแล้วก็ยังไปเกิดเป็นกระเทย500ชาติพระอานนท์ไง พระอานนท์ทำกาเมสุมิจฉาจาร ไปนรกก่อน นะแล้วก็กรรมนั้นยังตามให้ผลเกี่ยวกับปฏิสนธิอีกนะมาเกิดเป็นกระเทยว่างั้น นะครับ นะ คนพูดนะ เข้าใจว่าไม่ค่อยจะลึกซึ้งในอภิธรรมสักเท่าไหร่ เกิดเป็นกระเทยนี่เป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์ในอบาย มนุษย์ แล้วจะเป็นเพราะกรรมที่ให้ไปเกิดในนรกได้ยังไงเรา นะบอกว่ากรรมที่เป็นเหตุให้ไปนรกนะเศษกรรมมันยังตามมา ทำให้ท่านเกิดเป็นกระเทยอีกอกุศลกรรมไม่ได้ทำให้เกิดเป็นกระเทย กระเทยเป็นสัตว์ในสุคติ นะ เพราะฉะนั้นกุศลกรรม ที่ให้ท่านเกิดเป็นกระเทยคือกุศลกรรม แต่เป็นกุศลกรรมที่บกพร่อง นะ ด้วยอำนาจของ อกุศลกรรมคือกาเมกุสุมิจฉาจารที่ท่านทำพูดง่ายๆว่าเป็นกุศลกรรมที่ทรามกำลังไม่อาจจะ ทำอัตภาพของท่านในบริบูรณ์เต็มที่ขาดภาวะรูปไปอิทธิภาวะปุริสภาวะเขาเรียกว่ากระเทย เป็นกระเทยโดยปรมัตถ์ไม่ใช่กระเทยอย่างที่ดัดจริตทำกันอยู่ในสมัยปัจจุบัน เป็นชายอยู่ดีๆไม่ชอบแต่ชอบเป็นหญิงแล้วก็ ทำจนกระทั่งเหมือนจะเป็นหญิงเอาจริงๆนะ ส่วนมากดัดจริตทั้งนั้นนะครับ อันนี้เป็นกระเทยโดยสภาวะนะเพราะฉะนั้น ขอให้ทราบว่าที่เป็นกระเทยไม่ใช่อกุศลกรรมมาทำให้เกิดเป็นกระเทย กุศลกรรมทำให้เกิด เป็นกระเทยนะครับ ถามว่าทำไมถึงเป็นกระเทยอ้าวคราวนี้ค่อยพูดถึงอกุศลกรรม นะบอกว่าเพราะ กุศลกรรมนั้นไม่มีกำลังเกี่ยวกับอกุศลกรรมมันบั่นทอนกำลังเสีย ทำให้อัตภาพนั้นไม่บริบูรณ์เต็มที่ขาดตกบกพร่อง ปรากฏเป็นกระเทยเป็นอย่างนี้ นะอันนี้อย่างนั้นนะแต่ว่ายังมีอย่างนี้อีกนะครับ คือว่าเกิดเป็นสัตว์ในอบายนั่นแหละหลายภพหลายชาติ นะ <coughs> ตายแล้วเกิดใหม่ก็เป็นสัตว์ในอบายนั่นแหละอีกนะครับ 500 ชาติเอะอะก็500 500นะอันนั้นขอให้ทราบว่าเป็นการพูดตามความสะดวกปาก ท่านก็บอกไว้แล้วนะครับ เกิน250ขึ้นไปแต่ไม่เกิน750เรียกว่า500นะเอาเป็นว่าเป็นคำพูดโดยประมาณ แต่จริงๆก็มี500จริงๆก็มีเช่นว่าพระเถระผู้เข้าทำสังคายนานะมี จำนวน500อันนั้นจริง เพราะท่านพูดถึง499ยกเว้นพระอานนท์อะไรต่ออะไร <laughs> นะอันนั้นจริงนะครับแต่ทั่วๆไปนะครับโจร500พระเถระ500อะไรนะขอให้ทราบว่าประมาณทั้งนั้นนะครับ <coughs> ก็เกิดมาเกิดนะเป็นสัตว์ในอบายซ้ำๆซากๆนะเมื่อเกิดเป็นสัตว์ในอบายอย่างนั้นแหละนะครับ ถึงค่อยพูดว่าอกุศลกรรมอันเดียวกันนั้นเองให้ผล แต่ขอให้ทราบว่าถึงอย่างนั้นก็จริงนะครับ นะ ไอ้เจตนาในจิตดวงไหนให้ปฏิสนธิไปแล้วผลิตวิบากไปแล้วนะเจตนาอันนั้นไม่ได้มาให้ผลอีกนะ ซ้ำๆซากๆเจตนาในจิตดวงอื่น เพราะเราทำกรรมคราวหนึ่งนะท่านคิดดูนะจิตเป็นไปกี่วิถีกัน นะครับ ขนาดท่านบอกว่า นะชั่วระยะเวลาที่บุรุษผู้แข็งแรงด้วยนะอ่อนแอเดี๋ยวมันค่อยๆอืดอาดนะแข็งแรงพูดง่ายๆพอเหยียดไปเหยียดได้ปั๊บเลยชั่วระยะเวลาเพียงแค่นี้ จิตเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปติดต่อกันโดยไม่อาจจะนับได้นับเป็นโกฏโกฏขณะว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นวิถีเดียวนะมันก็ทำนองเดียวกันนะครับ นะอะไรเริ่มตั้งแต่ ปัญจทวาราวัจนะไปหรือมโนทวาราวัจนะไปจะไปต่อให้มีตถาลัมมนะก็แต่แป๊บเดียวเองนะครับ <coughs> แต่ว่าเจตนาในชวนะเหล่านี้นะครับ เจตนาในจิตขณะไหนให้ไปแล้วนะครับให้วิบากไปแล้วเจตนานั้น ไม่มีสภาพการให้วิบากอีกแล้ว นะที่ให้ซ้ำให้ซากมันในวิถีอื่น นะครับ ต้องพูดว่าในวิถีอื่นไปก่อนนะ เพราะว่าถ้าให้ผลในภพตัดไป นะถึงต่างขณะกันแต่ไม่ต้องอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน เช่นว่า ให้วิบากปฏิสนธิในภพถัดไปเนี่ยท่านบอกว่าต้องเจตนาในจิตขณะที่7เป็นอุปปัชชะเวทนียกรรม นะเพราะฉะนั้นมาเกิดในจิตนั้นแล้วจะให้ในภพถัดไปอย่างนี้นะครับก็เจตนาในชวนะที่7ด้วยกัน นะเพียงแต่ว่ามันต่างวิถีกัน ถ้าอย่างนั้นก็ผู้อันนั้นไปเลยเป็นอปาราประเวทนียกรรมอะไรกันไปเลย2 ถึง 6นะถ้าพูดอย่างนั้นโอ้โหเราเสวยวิบาก และไม่ทวนไอ้ที่ให้แล้วก็ให้กันไปไอ้ที่ ยังไม่ให้คอยจ้องจะให้เหมือน สุนัขไล่เนื้อจริงๆท่านจะถามอะไร
อาจารย์เมื่อกี้เลยนะครับ ว่ากุศลทำให้เป็นกระเทย พูดอย่างนั้น
กุศลไม่ได้ให้ไปเป็นกระเทย
เป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะกุศลทำให้เป็นมนุษย์ แล้วมาถูกแทรกแซงด้วยกาเม
กุศลที่ประพฤติกาเมสุมิจฉาจารนั่นแหละยังมีพลังตามให้ผลอยู่ นะ ทำให้ ไอ้รูปธรรมของบุคคลผู้นั้นบกพร่องไปคือขาดภาวะรูป นะ มันเป็นอย่างนี้นะครับ ที่จริงมันจับตั้งแต่ปฏิสนธินะแต่กลัวว่าท่านทั้งหลายจะเรียน นะเจอความลึกซึ้งไปแล้วก็ท้อนะครับ ความจริงอะผมกลัวเอง ไม่กล้าอธิบาย คือว่า นะ กุศลที่เขาทำนั่นนะเป็นกุศล ของคนที่ทำกาเมสุมิจฉาจาร ไม่มีกำลัง กุศลไม่มีกำลังปฏิสนธิก็ นะพูดง่ายๆว่าอานุภาพหย่อนไป ไม่อาจจะบันดาลนามรูปให้เต็มให้บริบูรณ์เพราะมันนามรูปมันต้องมีวิญญาณเป็นปัจจัย นะเฉพาะรูปธรรมก็ขาดตกบกพร่องไป นะเป็นกระเทยไป เอาละ นะ ทีนี้ที่บอกว่าให้ผลเยอะแยะอย่างนั้นนะครับก็เกี่ยวกับว่าเจตนากรรม เป็นไปติดต่อกันหลายขณะจิตเท่านั้นในคราวที่บุคคลปรารภบุญกิริยาทั้งหลายแต่ละครั้ง ด้วยว่าบุญกิริยาทั้งหลายจะเป็นอันบุคคลทำสำเร็จด้วยอาศัยเจตนาเพียงขณะจิตเดียวนั้น หาได้ไหมเห็นไหมครับ ส่วนวิบากในประวัติการมีวิบากทางตาเป็นต้นย่อมมีได้แม้ร้อยชาติแม้พันชาติ นะ แต่ในประวัติการอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ด้วยเจตนากรรมเพียงขณะจิตเดียวเท่านั้นอันนี้แปลกนะครับเจตนากรรมเพียงขณะจิตเดียวถ้าหากเอาในประวัติการ นะ วิบากไอเบ็ดตะเร็ดทั้งหลายปกิณกะทั้งหลายนะ อันนี้สามารถบันดาลได้มากมายนะครับ เหมือนอย่างที่ตรัสไว้ว่าติรชานกเตทานังทัตวาสตคุณาทักขินาปฏิปาติกังขาแปลว่าให้ทานในสัตว์เดรัจฉานแล้วก็พึงหวังทักขินา อันมีอานิสงส์ถึงร้อยเท่าร้อยเท่าในที่นี้ร้อยชาติได้ดังนี้เป็นต้น ให้แก่สัตว์เดรัจฉานเท่านั้นเอง ได้วิบาก ไอ้ทางตาทางหูเป็นต้นไปตั้งร้อยชาติ นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกทาน ว่าให้แก่สัตว์เดรัจฉานและมันต่ำต้อย ความจริงสามารถวิบันดาลวิบากได้ตั้งร้อยชาติทีนี้ให้แก่มนุษย์ด้วยกัน นะโดยเฉพาะ ให้แก่พระอริยบุคคลโอ้โหจะได้วิบากสักขนาดไหนกัน นะครับ <coughs> พอดีหมดเวลานะครับ เนื้อความส่วนที่เหลือก็ต้องไปกรอต่อคราวหน้านะ เมื่อท่านพอจะรู้อย่างนี้แล้วต่อไปนี้ก็พยายามเจริญกุศล นะให้มันเป็นติเหตุกะอุกกัฏฐะเข้าไว้ แต่พอเกิดตั้งใจจะพยายามทำอ้าวกลายเป็นกิเลสล้อมหน้าล้อมหลังอยากได้วิบากดีๆเป็นงั้นไปไอ้จิตใจ รักษายากซะจริงนะครับ เอาละครับตอนบ่าย เรียนอภิธรรม กับท่านอาจารย์โบไป นะตัวผมเองก็เอาแค่นี้ในที่สุดนี้ก็ขอความเจริญงอกงามในธรรมวินัยของพระตถาคตจงมีแก่ท่านทั้ง